ศึกมวยรอบ Global House เอก Women Tournament การดวลของ แปด นักมวยหญิงพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม พบกับ สี่ นักสู้สายบี ที่จะมาปะทะกันแบบสุดเดือด แพรวา ศิษย์ทนายนุ ดาวรุ่งแข้งเดือดสายบวกจากนครราชสีมา ขวัญใจสอตะวันรุ่ง สาวศอกคมแชมป์หลายสังเวียนจากชัยภูมิ ซาร่าโกเฮีย สาวอินซีพันลุยจากสหรัฐอเมริกา สเรยพิน ตูน สุดยอดหญิงแกร่งดีกรีทีมชาติกัมพูชา ร่วมด้วยมวยแข้งจากสกลนคร ราศีสิงห์อโยธยาไฟยิม ปะทะอียู่ซวน มังกรหมัดสั่งจากจีน สายอ่างทอง กงจักรป้อเปาอินสจเปียกอุทัย มวยจอมเก๋าดวล ชากีอัลเตกริตี มวยหมัดดุสายบูจากอิรัก พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่อง แปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House เอก Women Tournament มวยหญิงพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม รอบแรกสายบี ถ่ายทอดสดวันนี้เวลา หนึ่งทุ่มตรง ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ